สวัสดีครับ ออฟ วีรศักดิ์นิยมาภานะครับ เป็นนักกีฬาจากทีม La Sportiva Thailand ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาร์ต พันธิวาชูมุงค่ะ นักกีฬาจาก Pocari Sweat Thailand ค่ะ
เต้สุทธิรักษ์ลิ้มศาสนานนท์นะครับจากทีมพาวโคไทยแลนด์ครับ
กีตาร์ธนุสริญญาทวีพันธ์นะคะ เป็นนักวิ่งทีมซิกแพคค่ะ
ผมมนวัฒนศิริโรจน์นะครับนักกีฬาของซนโต้ครับ
รู้สึกประทับใจนะครับว่าโคราชเนี่ยมีเส้นทางวิ่งเทรลที่แบบหลากหลาย แล้วก็ครบถ้วนทุกรูปแบบ
ที่สำคัญคือปลอดภัยวิ่งได้ทุกระดับเลย นักวิ่งที่เริ่มวิ่งใหม่ หรือคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ตามค่ะ มาวิ่งสนามนี้รับรองว่าจะได้วิ่งในเส้นทางที่มีความสวยงาม แล้วก็ได้มาซ้อมวิ่งเพื่อที่จะมาวิ่งจริงๆค่ะ
พบกับวิวเขื่อนนะครับลำตะคองแล้วก็วิวของวัดแล้วก็ธรรมชาติที่หลากหลายมากครับแล้วเส้นทางผ่านลำธารอยากให้ทุกคนมาได้เห็นด้วยตาตัวเองมากเลยครับ
สนามที่มีความหลากหลายนะคะ ทั้ง cross country แล้วก็มีภูเขา มี uphill downhill นะคะ
เป็น speed trail ก็จริงแต่เป็น speed trail ที่ค่อนข้าง challenging มากครับ
ส่วนตัวเป็นคนที่ซ้อมเพื่อการแข่งขันเงี้ยครับก็ประทับใจเส้นเขาน้อยครับเพราะว่ามันช่วยให้เราเพิ่มศักยภาพในการซ้อมของเราได้ระยะทางบวกความชันที่เออทำให้การซ้อมเรามีประสิทธิภาพ ผมว่าใช้ได้ใช้แข่งได้ทั่วประเทศจริงๆครับ
ตรงเขาน้อยอะค่ะ จะ downhill ลงไปยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นความท้าทาย
สิ่งแรกที่เราเจอคือความหนาวแล้วหลังจากนั้นอาจจะเจอแดดและเจอฝนได้ในวันเดียวเลยนะครับมาหนึ่งวันเนี่ยได้ครบทุกบรรยากาศเลยครับ
เป็นช่วงที่อยู่ในป่าค่ะ ที่มีความ rolling ที่ชอบตรงนี้เพราะว่าจังหวะการขึ้นและลงอ่ะมันไม่ได้แบบชันไม่ได้ยากมากทำให้เราวิ่งได้อย่างต่อเนื่องสนุกมากค่ะ
รูปแบบลักษณะของของทางที่หลากหลายมีทั้งแนวโขดหินทรายมีทางเทรลเข้าไปในป่ามีถนนมีสันเขื่อนมีแบบเนินสูงชันมากๆก็มีครับหลายอย่างเลยที่ที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็สนุกกับมันมากๆครับ
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนักวิ่งมาร่วมวิ่งที่ Cuesta ถ้าใครที่ลงสนามปลายปีเอาไว้เป็น A-Race นะคะ ก็สามารถมาที่ Cuesta ใช้เป็นสนามซ้อมเพื่อไปสนามที่ทุกคนตั้งใจให้เป็น A-Race ในปีนี้ได้เลยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนมาลองวิ่งในสนาม Cuesta X-Trail นะครับ เพราะว่าผมว่ามันเป็นอารมณ์ของการวิ่งที่ไม่เหมือนจังหวัดอื่นๆ ภาคอื่นๆนะครับ
เป็นสนามเทรลอีกสนามหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ไกลจากกรุงเทพ แล้วก็การเดินทางก็สะดวก
เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ผู้เริ่มต้นแล้วก็รวมถึงผู้ที่อยากทำความเร็วนะครับ เส้นทางเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ ส่วนผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยก็สามารถเดินชมวิวโดยที่วิวเนี่ยหลากหลายมากครับ อยากให้มาเห็น ความสวยงามของโคราช
ครับก็หนาวนี้นะครับที่โคราชเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็อยากชวนทุกคนมาเลยครับเพราะว่าสนุกครับถ้าใครอยาก ใช้เป็นสนามซ้อมสำหรับไปเทรลใหญ่หรือว่าเป็น A-Race ในปลายปีหรือต้นปีหน้าเนี่ยก็เหมาะมากๆครับ